ไปค่ะ ไม่มีไฟ ไฟกิ่งนะคะ ไม่มีไฟกิ่ง มีเฉพาะหมู่บ้านเด้อ ออกลัดทุ่งไปไม่มีแล้วนะ เหลืออีกสองดวงไม่มีแล้วเด้อ ใช้ดวงตาเด้อ ใช้ดวงตาเอาเด้อ มืดตึ๊ดตื๋อแล้วพี่น้องเอ้ย ส่องตัวเองเนาะ ถนนข้างหลัง มารอพูดนะเด้อ น้องเอ้ย ขับรถกลับบ้านค่ะ ขับรถกลับบ้านค่ะ มีรถคัน นานๆ มีรถสวนมานะ รถอีกต่างหาก รถ ทางลัดค่ะ ลัด เรียบร้อยนะ ไม่มีไฟกิ่งเลยนะ ไม่มีไฟกิ่งเลยนะ ไฟกิ่งไม่มีนะ จะบอกให้ โอ้โห ตกหลุม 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 โอ้ย มืดไม่ว่ามันมืดนะ มันเป็นป่าเนาะ โอ้ย เนาะ รถบังประตู โอ้ย นั่นเลย จะทอดใส่ก็โอ้ยแล้วเนาะ ใครออกมา เอ้า มีรถสวนมาอีกหนึ่งคัน โรงงานไม้สักอยู่ตรงนี้ที่ตกลา สักเก่าค่ะ อยู่ฝั่งอีกคันเดียว พี่น้องเอ้ย เชียงใหม่ เชียงใหม่ ไป ไป ผ่านค่ะ โอ้ย มาอีกหนึ่งคัน มาอีกเต็ม เลยถนนใหญ่นะอันตราย จุ่ม ไปถนนใหญ่นู่น เป็นถนนใหญ่ ทางลัดทางลัด ตอนนี้มันเป็นถนนดีแล้วแต่มันไม่มีไฟตลอดแนวเลยเด้อนี่แหละ ตรงนี้ไม่มีเสาไฟเลยเห็นไหมไม่มีเลยจะบอกให้มืดตื้อๆเห็นไหม ไม่มีเสาไฟนะ นี่แหละ นี่แหละราคาที่ดินอ่ะ2.5 ล้านก็ยังไม่ขายเลยเด้อ มืดตื้อๆแล้ว โอ้ เห็นไหมมีไฟมั้งไหมไม่มีเลยเสาไฟไม่มีสักหลัง นี่แหละถ้ามามืดกว่านี้คงไม่โอเคเลยมีแต่เราคนเดียวนะสายเนี้ยไม่มีใครสวนมาหรอก สายนี้ไม่มีใครเด้อ มีแต่เราคนเดียวเราคนเดียว <coughs> ไปถนนใหญ่ได้แต่มันข้ามยากพี่น้องจะมี4 เลนนู่นนะ เขาเรียกอะไรเนาะหน้าเซเว่นนะหน้าตลาดตลาดนัด มาตรงนี้มันก็สบายเห็นไหมเจอแล้วหมู่บ้านแต่เขาดึงไฟสายบ้านเรามาเขาก็ไฟอยู่ สามบ้านพี่น้องสี่นะแต่สี่บ้านมันก็ยังไม่ได้ปลูกเลย ตรงนี้เขาก็ดึง จากสายที่มาจากหน้าบ้านเรานะมันอันนี้มันเป็นทางลัดใหม่ ขยายเขตให้ขยายเขตสักทีหมู่บ้านมีน้อยมั้งแต่ถ้าโครงการเกิดขึ้นก็โอเคเลยนะ มันมืดตึ๊ดตื้อทางโค้งอีกต่างหาก นั่น เห็นไหม ดึงไปก็เนี่ยดึงมาแล้วเนี่ยเขาดึงมาจากเนี่ยแต่เขาก็ดึงต่อไปสามบ้านสามสี่หลังนู่นเลยนะ เขาจะใช้หมู่เก้าหมู่เก้ามีอะไรเขาจะดึงหมู่เก้าหมู่เก้าจะได้งบก่อน เหมือนกันบ้านผู้พันนี่ก็เหมือนกัน นี่เข้ามาอยู่10 กว่าปีแล้ว ก็มาซื้อที่ดินก่อนนะแต่ก่อนที่แอด โอ้ยอย่างกระเจ้าพักอย่างนั้น เจอผู้พันพอดีเลย น่านถึงแล้วบ้านเรา โอ้ย ขนลุกหมดเลย นี่เลยถึงแล้วแยกเข้าบ้านเราละเลี้ยวซ้ายแล้วนะคะ เห็นไหมบ้านเราอันนี้มีไฟนะเสาไฟมีนะ แต่ตรงโน้นไม่มีนะพูดถึงผู้พันผู้พันอยู่ข้างถนนเมื่อกี้ก็เห็นนางขึ้นน่าจะแกงผักกาดจอแหละเห็นเอามะขามฝักดิบๆอ่ะนะ นั่นเลย หรือยัง ปิดหรือยังหนู ยังไม่ปิดเลย อุ้ย ตายแล้ว แวะตลาดหน้าบ้านนี่แหละ นี่หมู่บ้าน ถึงแล้วหน้าบ้านอ่ะ เหลืออีก 20 เมตรถึงละ สตาร์ทรถก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นไหม จอดรถแล้วเป็นเรื่องเลย ใครจะเลี้ยวรถตรงหน้าบ้าน ใครจะเลี้ยวรถ ไม่มีไฟนะ มีสอง สี่เสาไฟฟ้า สี่เสาไฟฟ้าถึงบ้านเราแล้ว สี่เสาไฟฟ้าถึงแล้ว อ้าว เปิดไฟไว้ โอ้ คิดว่าไม่เปิดไฟนะเนี่ย ประตูไม่ได้ล็อกนะ รถคันนี้มันต้องปิดไฟก่อน มันถึงจะดับเครื่อง เออ มันไม่เหมือนรถอีกยี่ห้อหนึ่ง มืดตึ๊ดตื๋อพอดีเลย ใครขึ้นเนาะ กี่โมงไม่รู้เนาะ ไปซื้อของกว่าจะคิดตังค์พี่น้องเอ้ย ก็ลืมสั่ง สั่งในนั่นแหละ อีกเฟซหนึ่ง น้องไม่ได้ทักอีกเฟซหนึ่ง ไม่รู้จักไง เราก็กลัวน้องมาเปิดดู โอเค พรุ่งนี้ เปิดไฟทิ้งไว้แล้วพี่น้อง สตาร์ทอีกหน่อย เห็นไหม เครื่องบินลงเชียงใหม่นู่น แป๊บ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 นู่น เชียงใหม่นู่น กี่นาทีน่ะ ขับรถมา 8 นาที จอดซื้อของ มัวแต่ซักผ้า โอ้เอ้ โอ้เอ้ 8 นาที ขี่รถแป๊บเดียวเอง เราเอาข้ามถนนอีก ถึงแล้ว ถึงมาแล้วพระเจ้าค่ะ ถึงแล้วพระเจ้าค่ะ ถึงแล้วพระเจ้าค่ะ กับข้าวพระเจ้าค่ะ ต้องเอาออกจากเบาะ ใต้เบาะ ซื้อมะเขือ มาจะซุปมะเขือ ซื้อใบกะเพรา เอ้ย ใบโหระพา มีข้าวเหนียว มีกล้วยทอด กล้วยทอดเอาไปช่วยยายคนนั้นเฉยๆ นะ ไปช่วยยายคนนั้นเฉยๆ เดี๋ยวเราจะแยก โอ้ย ครับ ใครเอ่ย ฮะ อะหยังก่อ ใครเอ่ย ฮะ ก็บ่ฮู้ ลืมหยังนะ บ้านไก่กะ เออ บ้านไก่กะ ว่าลืมหยังนะ ลืมเนี่ย มาแวะก่ำลัง ฮะ โอ้ <laughs> อิ๊ว เฮ้ย ขอบใจ๋หลายเด้อ ซื้อข้าวหลาม ลืมบอกข้าวหลาม ดีนะ ตั๋วอยู่หั้นนะ ยังบ่ฮู้คิงตั๋วรถก่ำลังจอดรถบ่าเดี่ยวเนี่ย เปิดประตู๋เข้าไป ยังบ่ได้เปิดไฟในบ้านเตื้อน่ะ <laughs> โอ้ย ปี้ก๋านเอามาส่งแน่ ก่ำลังเข้าบ้านบ่าเดี่ยวเนี่ย ยังบ่เถิงนาทีเลยน่ะ มาแวะบ้านโสดยะ ว่าป้าผู้พัน ผู้พันเยียะหยังข้างตาง บลุ่มบลุ่ม ขอบใจ๋หลาย บอกข้าวหลาม ขอบใจ๋หลายเด้อ <laughs> โอเค ขอบใจ๋มาก โอ้ย ข้าวหลาม บอกข้าวหลาม ขอบใจ๋แล้ว มันปิ๊กไปละกะ ไปละกะ โอเค ขอบใจ๋หลายเด้อ โอ้ยเนาะ เป๋นเบรกเป๋นก๋านเนาะ <laughs> ลืมข้าวหลาม กระบอกไม้ พี่น้อง กระบอกไม้ โอ้ น้องตะโกนเอามาส่งหน้าบ้านนี่ โอ้ย ตายแล้ว นู่นไปละ เออ สะเพร่ายังไม่รู้สึกตัวอีก มาลืมอะไร บอก ร้านกาแฟยังไม่ปิด ร้านกาแฟก็ยังไม่ปิด กำลังขนลง ใส่ถุงแล้วดีแล้ว จะเผาวันไหนเนาะ เอาแช่น้ำไว้เนาะ ไม่รู้สึกเลยว่าเราลืมอะไร นี่นะ สาครอยู่ ใส่ในถุงก่อนเนาะ จะไม่ต้องแช่น้ำแล้ว น้องเขาแพ็คมาอย่างดี บอกข้าวหลาม ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ กระบอกไม้ไผ่ กระบอกไม้ไผ่ ขายอันละ 5 บาท สามอัน 15 บาท โอ้ ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่เนาะ เอาไว้ตรงไหนดีอะ เดี๋ยวมันจะลืม เอาไว้ตรงที่เราเดิน ยังไม่ได้เผา ของลงรถเยอะมากเลย ของลงรถ ซื้อวุ้นเส้นมาพี่น้องเอ้ย วุ้นเส้นถุงละ100 บาทอะนะ นี่ ถุงละ100 บาทซื้อหน่อยเดียว ไม่ได้เก็บกวาดตรงนี้เลย กวาดไปตรงนี้ เก็บตรงนี้ ตรงนี้ ครัวไม่ได้เก็บ ไม่ได้ล้างเลยสักอย่าง เดี๋ยวแยกก่อนเนาะ แยกก่อน แยกก่อน หิวข้าวก็หิว นี่กับข้าวสำเร็จรูป เปิดไฟในบ้านก่อน ความวุ่นวายเกิดจากความวุ่นวาย ชอบซื้อมะเขือมาเนี่ย เดี๋ยวเอาไปผัด เอาไปอบเนาะ เอาไปอบคล้ายๆ กับใส่เต้าเจี้ยวอะนะ ชอบอะนะ ใส่ตรงนี้ ถ้าเป็นผักใส่ตรงโน้นนะ เยอะมาก ไม่ได้ออกไปตลาดที ไปสั่งไอ้ต้มขาหมู ก็ถามน้องว่าสั่งอะไรก็ลืม มีอีกอย่าง อีกอย่าง โอ้ นี่เลย นี่ที่น้องซื้ออะไรมาไหม น้องตะโกนเราซื้อข้าวหลามมาถุงนึงอะนะ ซื้อหมูมา 100 ชุดละ 45 บาท ไม่มี 3 อัน 100 แล้วนะ ของป้าปีเนาะ ของภาคเหนือนะ ขึ้นชื่อลือชาที่ลำปาง อันนี้ก็ 20 บาท ไม่แพงเลย นี่ผัก ก็ 10 บาท 10 บาทแค่นั้นเอง มะเขือ 5 บาท แต่มะเขือยาว สามลูก 20 บาท ผัดแบบเจอะนะ เจนะ ซื้อแกงมา แกงอยู่ในบ้าน เดี๋ยวก็กินต่อนะ แกงถุง อันนี้น้องเขาแถมให้ ผักรวมแถมให้ บอกว่าแม่ๆ นะ อันนี้ถุงละ 40 บาท ขาหมูเนาะ เขาเรียกอะไร คอลลาเจน อันนี้ก็ 20 บาท ต้มข่าไก่ 20 บาท แค่นี้เอง โอ้ กินข้าวเยอะ ข้าวกินข้าวเลย ทำไมร้อน ไล่ยุง โอ้เห็นไหม เห็นไหมคะ เออเห็นไหม กล้วยทอดก็นั่นแหละ ผัดผักเนาะแล้วก็แถมให้นะแถมให้ไก่แถมให้ แล้วก็ต้มขาหมูคอลลาเจนนะ40 บาท ที่อยู่ในถ้วยนี้คือ20 บาทเองนี่กินแค่นี้ ข้าวเหนียว20 บาท40 บาท 50 60 บาทแค่นี้เองมื้อนี้นะเห็นไหมมันไม่กินมันไม่หมดหรอก ไม่หมดหรอกเด้อ เห็นไหมคะ นี่ข้าวต้ม 20 ข้าวใหม่ อุ่นๆเลย ไปซื้อแกงผักมันไม่มี กินด้วยกันเด้อ ไม่โหลดไปจับเลย เข้าบ้านมา กี่โมงแล้วนะโอ้ชั่วโมงครึ่ง 6:36 ชั่วโมงครึ่งหรือเปล่าเนาะ เขาเลือดไก่เขาใส่เลือดไก่ด้วยนะ พอตักมาแล้วเด็กเรียก อร่อย สดน้ำอร่อย อุ่นๆอยู่ อุ้ยพาช่วย20 บาทพี่น้อง ได้เยอะนะ กินข้าวไม่ได้
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหน่อย สำเนียงยังไม่ขึ้น สำเนียงไปสุรินทร์ยังไม่ขึ้น สำเนียงไปรีวิวร้านข้าวเหนียวกุ้ง กล้วยทอดยายเขาไปกินหลังบ้าน20 บาทได้เยอะเลย ดูอยู่ มันเป็นเลือดไก่ทั้งนั้น อร่อย ต้มข่าไก่30นะอย่างนี้30อยากกัดพริกอะไม่รู้ ดูมันจะเริ่มสลือกัดพริกไหม น้องอร่อยเฉยๆไม่ค่อยสุก แล้วก็เผ็ด อืม เผ็ด โอ้สมองไม่ตื่นอ่ะ วันนี้รีบกินไม่ได้อัดคลิป กินด้วยกันเนอะพี่น้อง <coughs> แล้วหิวข้าวก็กินไม่ได้เยอะ ลืมซื้อผลไม้ ลืมสนิท น้องเขาจะไปจ่ายตลาดในเมืองตลาด หนองดอกลำพูน ตลาดใหญ่ที่สุด มีอีกตลาดหนึ่งคือตลาดกลางเนาะ ตลาดจตุจักรลำพูน <coughs> ตำบลป่าสัก ตำบลหนองดอกนะตำบลป่าสัก อยู่ที่ บิ๊กซีแอตตา เอ้ยแจ่มฟ้าแอตตา ที่อำเภออยู่ ไปใช้บริการตรงนั้น ลืมซื้อผลไม้เฉยเลย อิ่มแล้วพี่น้อง <coughs> กินแล้วกันเด้อ ชิ้นเบ้อเริ่มเลย น้องไม่ชอบกินชิ้นใหญ่ น้องเขาลดให้ 555 เหลือ 150 550 เอาแถมมันนะให้อีก ตำผักอีก 20 บาท นะ ลืมเอาข้าวให้เรา ข้าวถุงละ 20 บาท ซื้อมาสองถุง สรุปแล้ว 560 590 หมดไป 590 ซื้อวุ้นเส้นนี่ ถ้าสุกใหม่ๆ น่าจะอร่อยนะ ไฟมืดแล้ว สมัยก่อนเขาเรียกกล้วยจื๋น ภาษายองเนาะ สิบสองปันนาไปเนาะ กล้วยทอดกับกล้วยจื๋น อะไรที่ทอดอะเขาจะเรียกจื๋นหมด แคบหมูก็เรียกแคบกอง โอเค ไปก่อนนะคะทุกท่านค่ะ สวัสดีและสวัสดีค่ะ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วลงได้ ไปก่อนนะคะ สวัสดีและสวัสดีค่ะ